Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่กับตัวละครควอนตัม4ดาวที่อยู่ใน path ปัญญาอย่าง Qingque สรุปชื่อมันอ่านว่าไงนะ สวัสดีเพื่อนๆที่กด sub และยังไม่กด sub ให้เราสักทีนะฮะ ถ้าใครดูมาหลายคลิปแล้วถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง แล้วก็สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เอง Qingque เนี่ยเป็นตัวละครสาย damage ที่สามารถทำ damage หมู่ได้ดีและแรงมากๆ แต่สิ่งที่หลายๆ คนรู้เลยนั่นก็คือตัวละคร Qingque นั้นนอกจากจะปั้นของแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยดวงในการเล่นตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะมากอีกด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเราดวงดีสุ่มไพ่ได้ทุกรอบเนี่ย damage ของเราก็จะแรงมากๆ แต่ถ้ากลับกันถ้าดวงของเราไม่ดีและไม่สามารถสุ่มไพ่ในการโจมตีได้เนี่ยนอกจาก damage ของเราจะไม่แรงแล้วเนี่ยแต้ม skill ของทีมเราก็ยังเสียไปฟรีๆอีกด้วย แต่หลายๆ คนเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วตัวละคร Qingque เนี่ยมีวิธีเล่นที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงอยู่ แต่จำเป็นต้องพึ่งความรู้และความเข้าใจในตัวละครนี้แทน และเพื่อที่จะเข้าใจตัวละครตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าใจ skill ของมันคร่าวๆก่อน skill หลักๆ ที่ใช้กันบ่อยๆเลยนั่นก็คือ skill พรสวรรค์อย่าง Celestial Jade หรือพูดง่ายๆก็คือ skill สุ่มไพ่ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะทำการสุ่มไพ่ทุกๆ 1 turn ของทุกตัวในทีมเรา และเมื่อสุ่มได้ไพ่เหมือนกัน 4 ใบแล้วเนี่ยจะทำการเสริมพลังโจมตีปกตินั่นเอง ซึ่ง damage หลักๆของ Qingque เนี่ยก็จะมาจากพรสวรรค์นี้ล้วนๆเลย นอกจากนั้นเนี่ย skill ต่อสู้ก็ยังช่วยสุ่มไพ่อีก 2 ใบต่อการกด 1 ครั้ง และ ulti เนี่ยเมื่อกดแล้วจะทำการสร้าง damage และสุ่มไพ่เหมือนกัน 4 ใบโดยทันทีด้วยนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยทุก skill จะโฟกัสไปที่การสุ่มไพ่ ซึ่งถ้าเราสามารถ balance การกด skill และ ulti ดีๆเนี่ยเราจะสามารถใช้การโจมตีแบบเสริมพลังได้ทุก turn เลยนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเลี้ยง stack หรือใช้ skill เนี่ยเรามาดูวิธีการปั้นตัวละครนี้กันก่อนดีกว่า เรามาเริ่มจาก Light Cone กัน Light Cone 5 ดาวที่ดีที่สุดก็จะเป็นทางฝั่งของ Night on the Milky Way อันนี้เนี่ยจะทำให้เราตีมอนหมู่ได้แรงขึ้นนะตามจำนวนศัตรูที่อยู่บนสนามนั่นเอง ที่ดีรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของ Today is another peaceful day หรือ Light Cone จาก Battle Pass นั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่ผู้สวมใส่สร้างตามพลังงานสูงสุดของผู้สวมใส่นะ ซึ่งถ้าเป็น Qingque เนี่ยจะมีพลังงานอยู่ที่ 140 เท่ากับว่าจะเพิ่ม damage อยู่ที่ 28-56%เลยทีเดียว และสายฟรีที่ดีเหมือนกันนะก็จะเป็นทางฝั่งของ The Seriousness Breakfast อันนี้เนี่ยจะทำให้ damage ของเราเพิ่มขึ้น และทุกครั้งที่เรากำจัดเป้าหมายได้เนี่ย Attack ของเราก็จะเพิ่มด้วยเช่นกัน ได้ Light Cone กันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูที่ relic กันบ้างสำหรับ relic เนี่ยเซตที่เราว่าดีก็จะเป็นทางฝั่งของ Genius นะหรือเซตควอนตัมนั่นเอง เซตนี้เนี่ยนอกจากเพิ่ม damage ควอนตัมแล้วเนี่ยยังทำให้เราโจมตีทะลุค่าป้องกันศัตรูได้อีกด้วย หรืออีกอันนึงเนี่ยที่ดีพอๆกันเลยก็จะเป็นทางฝั่งของ Marketeer of Wild Wheat อันนี้เนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage การโจมตีปกติได้นั่นเอง ก็เลือกกันเลยนะ ถ้าใครมีแบบไหนก็ใส่อันนั้นได้เลย และสำหรับ relic ที่ได้จาก Cinematic Universe ก็จะเป็นทางฝั่งของ Inner ก็ได้นะที่เพิ่ม cri rate หรือใครจะใส่เป็นทางฝั่งของ Space Sailing ก็ได้เช่นกัน และสำหรับ op หลัก op หลักเนี่ยแน่นอนนะเป็นตัว damage จะเน้นไปที่ cri rate และ cri damage เป็นส่วนใหญ่ และความเร็วเนี่ยก็สามารถใส่เข้ามาได้นะแต่อย่าให้เร็วกว่าเพื่อนร่วมทีมมากจนเกินไป ในกรณีที่เล่นกับแอสตาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ความเร็วมาเลยก็ได้นะ ได้ light cone และ relic กันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูทีมกันบ้าง เนื่องจาก Qingque นั้นเป็นตัวละครที่ใช้แต้ม skill ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้ตัว support ที่ไม่เปลืองแต้ม skill เยอะจนเกินไป ซึ่งตำแหน่งในทีมเนี่ยเราจะแนะนำเป็น1 Main DPS 1 ตัว Sub DPS และ2 support ซึ่งเรามาดูที่ตัว support กันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับตัวที่เรามองว่าดีมากๆเลยคือทางฝั่งของแอสตาเพราะอย่างที่เราบอกนะ skill พรสวรรค์ของ Qingque เนี่ยจะสุ่มไพ่ทุกๆ turn ของทีมเรา และการใส่แอสตาเข้ามาเนี่ยจะทำให้เราเร่ง turn ของทีมเราทั้งหมด และจะทำให้ Qingque เนี่ยสุ่มไพ่ได้ไวมากขึ้นนั่นเอง ตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยคือตัว heal ซึ่งจะใส่เป็นนาตาชาหรือไบลูก็ได้นะไม่ต่างกันมาก และตัวสุดท้ายเนี่ยแนะนำเป็นตัว sub DPS ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะ ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของทิงหยวน เพราะจะช่วย buff damage และช่วยรีพลังงานได้ดีมากๆเลย แต่ข้อควรระวังเลยนั่นก็คือทีมนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีตัว heal ที่เก่งพอสมควรเลย เพราะทีมนี้เนี่ยเราจะไม่มีตัวรับ damage หรือตัวโล่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครฮิวไม่ไหวก็แนะนำใส่ตัวโล่มาแทน จะเป็นทางฝั่งของ MC ไฟหรือ J p a d ก็ได้ ซึ่งในกรณีที่เราใช้ตัวโล่เนี่ยเราสามารถใส่ตัว support เป็นทางฝั่งของทิงหยวนหรือแอสตาก็ได้เลยนะตามสะดวก ได้ light cone relic และทีมกันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาถึงไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ วิธีการเลี้ยง stack ยังไงให้ Qingque นั้น ตีแบบเสริมพลังได้ทุก turn ซึ่งวิธีใช้เนี่ยหลักๆ เลยเราจะพยายาม balance การใช้ skill และการใช้ ulti โดยการดู stack ไพ่ของเรานั่นเอง stack ไพ่ของเราเนี่ยสามารถดูได้ด้านล่างตรงหลอดเลือดของ Qingque นะ ซึ่งสิ่งที่เราควรจะมองเลยก็คือเราควรดูว่า Qingque เนี่ยมีไพ่ซ้ำกันกี่ใบแล้ว เพราะเมื่อถึง turn ของเราแล้วเนี่ยแล้ว Qingque มีไพ่ซ้ำกันอยู่แล้ว 3 ใบ เราจะไม่กด ulti นะ เราจะเก็บ ulti ไว้ และจะใช้ skill ธาตุเนี่ยในการสุ่มไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมา แต่ถ้าถึง turn เราแล้วเนี่ยแล้วมีไพ่ซ้ำกันต่ำกว่านั้น การที่จะใช้แต้ม skill สุ่มขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลืองแต้ม skill พอสมควรเลย เราจึงจะใช้ ulti เพื่อสุ่มไพ่ขึ้นมาทันทีเลยนั่นเอง และในกรณีที่เรามีไพ่ซ้ำกันต่ำกว่า 3 ใบและ ulti ของเรายังไม่เต็มเนี่ย เราก็จะพยายามให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเหลือแต้ม skill ไว้ให้ Qingque ประมาณ 3-4 แต้มนะ ซึ่งจะการันตีว่า Qingque เนี่ยจะสุ่มไพ่ได้ 4 ใบใน turn นั้นนั่นเอง และด้วยวิธีนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Qingque ในการโจมตีแบบเสริมพลังได้ทุก turn โดยที่ไม่ต้องพึ่งดวงเลย แต่ก็จะประมาณนี้สำหรับ Qingque นะตัวละครที่หลายๆ คนคิดว่าถ้าจะเล่นตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องพึ่งดวง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันพึ่งเทคนิคและความเข้าใจตัวละครมากกว่า และถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยน้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลย ในกรณีมอนหมูเนี่ยเผลอๆแรงกว่าไซเล่อีกนะ และ Qingque ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น Qingque E0 และใส่ light cone ฟรีด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถปั้นตามและเอาเทคนิคของเราไปใช้กันได้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้เรารู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะหรือใครมีตัวอะไรที่อยากให้เราทำเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู แต่สำหรับวันนี้ไปละเจอกันอีกทีคลิปหน้า แล้วเจอกัน